ข้าวเที่ยงนะคะ เป็นข้าวคลุกกับ ก็กินแกล้มกับ ฟักทอง ฟักทองนึ่งนะคะ ฟักทองนึ่ง แล้วก็มีแกง เกี่ยวกับใยอาหารนะคะ แล้วก็ซ่อยควบคุมอาหารนำนะคะ เฮาก็เอาข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆค่ะ ข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะ นึ่งกินซื่อๆก็ได้ค่ะ กินแทนข้าวนะคะ เพราะว่า ไปหาคุณหมอนี่ก็เนื้อไก่ เนื้อไก่
นั้นนะคะ
วันไหนลูก เดี๋ยวค่อยมานะ เดี๋ยวคุณครูแป๊บนึง เดี๋ยวคุณครูกินข้าวก่อน จ้ะ ค่ะ
นั้นนะคะ
วันไหนลูก เดี๋ยวค่อยมานะ เดี๋ยวคุณครูแป๊บนึง เดี๋ยวคุณครูกินข้าวก่อน จ้ะ ค่ะ อันนี้กับข้าวโอนะคะ เน้นผักเป็นหลักนะคะ นึ่งมาสองถุงค่ะ สองถุง ถุงละส่ำกัน นึ่งกินซื่อๆก็ได้ค่ะ กินแทนข้าวนะคะ เพราะว่า ไปหาคุณหมอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้ กินข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวเที่ยงนำกันค่ะ
นั้นนะคะ
วันไหนลูก เดี๋ยวค่อยมานะ เดี๋ยวคุณครูแป๊บนึง เดี๋ยวคุณครูกินข้าวก่อน จ้ะ ค่ะ เคยกินบ่ค่ะ ข้าวกับฟักทอง <laughs> เฮ้ย นึ่งฟักทอง <laughs> มากินแกล้มกับข้าว <laughs> จักสิผอม จักสิจ่อยนะคะ จักสิผอมหรือสิบ่ผอม อันนี้กับข้าวโอนะคะ พยายามกินให้เน้นผักนะคะ
ครูคะ
ค่ะลูก
แก้มบอกว่าแก้มใช้ลิควิด แก้มลิควิดไม่ออกอะค่ะ
ใช้ลิควิดไม่ออก ซื้อไปวันไหน
ซื้อไปตั้งแต่วัน
ผู้ใดเคยกินข้าวกับฟักทองก็เม้นเข้ามาได้เด้อค่ะ เม้นเข้ามาได้ เพิ่นว่าน้ำหนักเกินนะคะ เพิ่นให้ควบคุมน้ำหนักก็คือลดแป้งนะคะ ลดแป้งก็คือข้าวของเรานี่แหละนะคะ ให้เน้นโปรตีนเป็นหลัก ผักเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้น เฮาก็เลยกับเนื้อไก่ เนื้อไก่ เพิ่นว่าน้ำหนักเกินนะคะ เพิ่นให้ควบคุมน้ำหนักก็คือลดแป้งนะคะ ลดแป้งก็คือข้าวของเรานี่แหละนะคะ ให้เน้นโปรตีนเป็นหลัก ผักเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้น เฮาก็เลยกับข้าวโอนะคะ เพิ่นกินข้าวแล้วค่ะ เด็กน้อยเพิ่นกินข้าวแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดงานเจ้าของ อันนี้กับข้าวโอนะคะ แกงข่าไก่นะคะ แกงข่าไก่นะคะ ฟักทองหนึ่ง ฟักทองนี่เป็นผักนะคะ ซอยในเรื่องของการเน้น แต่อย่างน้อยเราก็เน้นผักนะคะ เน้นผักเป็นหลัก ก็โอเคอยู่เด้ค่ะ กับข้าวแซ่บค่ะ ก็นึ่งกินซื่อๆก็ได้ค่ะ กินแทนข้าวนะคะ เพราะว่าไปหาคุณหมอ นี่กับข้าวโอนะคะ อันนี้ก็เนื้อไก่ เนื้อไก่ ข้าวเที่ยงนะคะ เป็นข้าวคลุกกับ ก็กินแกล้มกับฟักทอง ฟักทองนึ่งนะคะ ฟักทองนึ่ง แล้วก็มีแกงข่าไก่นะคะ แกงข่าไก่นะคะ ฟักทองนึ่ง ฟักทองนี่เป็นผักนะคะ ซอยในเรื่องของการเน้น ผู้ใดมาเห็นเพิ่นคือสิอยากหัวเนาะ ข้าวกับฟักทองนะคะ แซ่บเลยค่ะ ฟักทองนี่หวาน หวานมากนะคะ เฮาบ่ได้ผัดนะคะ เฮาบ่ได้ผัด เฮาบ่ได้แกง เพิ่นกินข้าวแล้วค่ะ เด็กน้อยเพิ่นกินข้าวแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดงานเจ้าของ ผู้ใดเคยกินข้าวกับฟักทองก็เม้นเข้ามาได้เด้อค่ะ เม้นเข้ามาได้ พวกกากใยอาหารนะคะ แล้วก็ซอยควบคุมอาหารนำนะคะ เฮาก็เอาข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆค่ะ ข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะ นึ่งกินซื่อๆก็ได้ค่ะ กินแทนข้าวนะคะ เพราะว่าไปหาคุณหมอ นึ่งกินซื่อๆก็ได้ค่ะ กินแทนข้าวนะคะ เพราะว่าไปหาคุณหมอ นี่ก็เนื้อไก่ เนื้อไก่ แกงข่าไก่นะคะ แกงข่าไก่นะคะ ฟักทองหนึ่ง ฟักทองนี่เป็นผักนะคะ ซอยในเรื่องของการเน้น นี่ก็เนื้อไก่ เนื้อไก่ ระบายสวยๆนะคะ เน้นผักเป็นหลักนะคะ หนึ่งมาสองถุงค่ะสองถุงถุงละซ้ำกัน พยายามกินให้เน้นผักนะคะ
ครูคะ
ค่ะลูก
แก้มบอกว่าแก้มใช้ลิขิตแก้มลิขิตไม่ออกอะค่ะ
ใช้ลิควิดไม่ออก ซื้อไปวันไหน
ซื้อไปตั้งแต่วัน
พวกกากใยอาหารนะคะ แล้วก็ซอยควบคุมอาหารนำนะคะ เฮาก็เอาข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆค่ะ ข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะ เลยหนึ่งฟักทอง <laughs> มากินแกล้มกับข้าว <laughs> จักสิผอมจักสิจ่อยนะคะ จักสิผอมหรือสิบ่ผอม
นั้นนะคะ
วันไหนลูก เดี๋ยวค่อยมานะ เดี๋ยวคุณครูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูกินข้าวก่อน
โอเค โอเค
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ข้าวเที่ยงนะคะ เป็นข้าวคลุกกับ ก็กินแกล้มกับ ฟักทอง ฟักทองหนึ่งนะคะ ฟักทองหนึ่ง แล้วก็มีแกง ผู้ใดมาเห็นเพิ่นคือสิอยากหัวเนาะ ข้าวกับฟักทอง นะคะ แซ่บเลยค่ะ ฟักทองนี่หวาน หวานมากนะคะ เขาบ่ได้ผัดนะคะ เขาบ่ได้ผัด เขาบ่ได้แกง เพิ่นว่าน้ำหนักเกินนะคะ เพิ่นให้ควบคุมน้ำหนักก็คือลดแป้งนะคะ ลดแป้งก็คือข้าวของเรานี่แหละนะคะ ให้เน้นโปรตีนเป็นหลัก ผักเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้น เฮาก็เลยกับเนื้อไก่ เนื้อไก่ แกงข่าไก่นะคะ แกงข่าไก่ นะคะ ฟักทองหนึ่ง ฟักทองนี่เป็นผักนะคะ ซอยในเรื่องของการ เน้นแกงข่าไก่นะคะ แกงข่าไก่ นะคะ ฟักทองหนึ่ง ฟักทองนี่เป็นผักนะคะ ซอยในเรื่องของการ เน้นผัก ข้าวเที่ยงนะคะ เป็นข้าวคลุกกับ ก็กินแกล้มกับ ฟักทอง ฟักทองหนึ่งนะคะ ฟักทองหนึ่ง แล้วก็มีแกง
นั้นนะคะ
วันไหนลูก เดี๋ยวค่อยมานะ เดี๋ยวคุณครูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูกินข้าวก่อน
โอเค โอเค
จ้ะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับฟังคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดเคยกินข้าวกับฟักทองก็ เมนเข้ามาได้เด้อค่ะ เมนเข้ามาได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้ กินข้าวเที่ยงนะคะ ข้าวเที่ยงนำกัน พยายามกินให้เน้นผักนะคะ
ครูคะ
ค่ะลูก
แก้มบอกว่าแก้มใช้ลิขิตแก้มลิขิตไม่ออกอะค่ะ
ใช้ลิควิดไม่ออก ซื้อไปวันไหน
ซื้อไปตั้งแต่วัน
พวกกากใยอาหารนะคะ แล้วก็ซอยควบคุมอาหารนำนะคะ เฮาก็เอาข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆค่ะ ข้าวหนึ่งทัพพีน้อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะ ย้านบ่อิ่ม <laughs> แต่ว่าขนมกินเบิดมื้อ จักสิจ่อยหรือสิบ่จ่อย เพิ่นกินข้าวแล้วค่ะ เด็กน้อยเพิ่นกินข้าวแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดงานเจ้าของ นึ่งกินซื่อๆก็ได้ค่ะ กินแทนข้าวนะคะ เพราะว่าไปหาคุณหมอ สบายสวยๆนะคะ อันนี้ก็เนื้อไก่ เนื้อไก่ ผู้ใดเคยกินข้าวกับฟักทองก็เม้นเข้ามาได้เด้อค่ะ เม้นเข้ามาได้ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับฟังคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ เลยนึ่งฟักทอง <laughs> มากินแกล้มกับข้าว <laughs> จักสิผอมจักสิจ่อยนะคะ